สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ตัวเจาะก็ หลุดไปทุกฮานอยเลยนะครับ ก็เข้ามาเพียง เลขเด่น ศูนย์นะครับ ในรอบฮานอยปกตินะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ เรามาสู้ๆกันต่อนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ ตัวเจาะนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะครับ สองหนึ่งนะครับ สองสี่ สองสาม สองแปด และสองศูนย์นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟันหนึ่งไว้ให้นะครับ เลข สองตัวนะครับ ฟันไว้ให้หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก สองหนึ่ง สองสี่ สองสามนะครับ อีกสามตัวหกชุดนะครับ สามหนึ่งสาม สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งหก สามสองหนึ่ง สามสองสี่ และ สาม สอง สามนะครับ รอบฮานอย ปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ วางไว้นะครับ ศูนย์ แล้วก็เก้านะครับ สองตัวนะครับเจาะไว้ให้ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า และศูนย์ เจ็ดนะครับ เก้าศูนย์นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าสอง เก้าหกนะครับ รอบฮานอยปกตินะครับ ผมฟันเลขเด่นศูนย์ไว้ให้นะครับ สองตัวนะครับ ฟันไว้ให้ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ เลขสามตัวหกชุดนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ และ หนึ่งเก้าสี่นะครับ รอบฮานอย วี ไอ พี นะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้นะครับ เจ็ด กับสองนะครับ ตัวเจาะนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง และเจ็ดแปดนะครับ สองเจ็ดนะครับ สองสาม สองศูนย์ สองหก และสองแปดนะครับ เลขเด่นฮานอย วี พี นะครับผมฟัน เจ็ดไว้ให้นะครับ สองตัวนะครับฟันไว้ให้ เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหก สองเจ็ดสองสามสองศูนย์ เลขสามตัวหกชุดนะครับ หก เจ็ดห้า หก เจ็ดศูนย์ หก เจ็ดหก หก สองเจ็ด หกสองสาม และหกสองศูนย์นะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ โชคดีถูกหวยรวยๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ